สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะวันนี้พบกับนิวเบียน Channel อีกแล้วค่ะ มื้อนี้นิวเบียนสิพามากิน บักม่วง หมากแพรแล้วก็แอปเปิลแล้วก็ลูกอันนี้อันนี้พลัมมั้งนี่ค่ะ บ่แม่นอันนั้นได้มื้อนั้นเป็นพุ้นมื้อนี้เป็นพลัมค่ะ มามาพี่น้องค่ะมากินนำกัน อืม <laughs> ลืมขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพ่อพี่น้องค่ะที่ติดตามรับชมนิวเวน Channel กะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อเพื่อนใหม่เพื่อนเก่ากะรอในเด้อค่ะเด้ออัน ฝากจดหมายหน่อยไว้เด้อพี่น้องนิวเวนก็สิไปเยี่ยมสู่ผู้สุคนแล้วเนาะค่ะเนาะเป็นกำลังใจให้กันเด้อค่ะเด้อ อืม <laughs> จังใดกะถ้านิ้วไปซาแน่กะมือสองมือนี่แหละค่ะนิ้วเวียนไปเยี่ยมสุผู้สุคนนะค่ะเด้อบ่ให้พลาดเด้อค่ะเด้อ มามาค่ะมากินนำกัน <laughs> ช่วงนี้ขยันกินดุ กินโชว์ดุยังคือขยันแต่บ่เฮ็ดเล่นๆสนุกสนานไปนี่ล่ะพี่น้องมันก็เลยอั่นขยัน <laughs> อากาศดี ไปซื้อของมา บ่ได้รีวิวให้เบิ่งดอกเจอบักแอปเปิลสดๆบักแพรสดๆ คันยินแต่บักม่วงให้เบิ่งหลายก็ยันพ่อแม่พี่น้องเบื่อ มากินของเรากินเยี่ยม หมากนี่แซ่บพี่น้อง เพื่อนบ้านเปิดเพลง ได้ได้ยายหมองก็มากินทางไหน มีว่าได้จำแจ้วเนี่ย ตรงนี้นิ้วเบียนขยัน เฮ็ดคลิปกินดูดู แซ่บพี่น้อง มักผลไม้หนาฮ้อนเมืองนอกเนี่ย กินในบ้านมันได้ใส่แสงไฟ กินอยู่ข้างนอกมันค่อยอัน ธรรมชาติเนาะ อืม กินเป็นหน่วยเดียวก็อิ่มหรอ เดี๋ยวเบิ่งว่าสิลองเฮ็ดฉากหลังอันสีเขียวนี่ลองเบิ่งซั่นเด้ กัดหมากแพ้ นี่เป็นหมากบางนี่กว่า หมากพัม ช่วงนี้ขยันเฮ็ดคลิปกินพี่น้องค่ะ กินผลไม้ก็อิ่มนะคะในว่าจะเฮ็ดอันคลิปกินตำหุ่งมื้อแลง คลิปนี้ก็ไปแค่นี้ละค่ะพ่อพี่น้องคะนิวเบียนมากินทักทายเพื่อนๆสุผู้สุคนซื่อๆดอกจังไดกับฝากจดหมายหน่อยไว้เด้อค่ะเด้อนิวเบียนกับไปเยี่ยม สุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะเป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะเนาะขอให้อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อโศกๆมันๆโอเค thank you บ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบาย